สวัสดีครับ winnit Channel เช้าครับสักคลิปหนึ่ง ครับ อาร์ บี หนึ่งสามสี่ เสาสิบห้าต้นนะครับ เรามาปรับแบบ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ผมวิวก่อน ครับ สี่งานนะครับเราอยู่สี่งาน งานแรกครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ สี่งานนะครับ เริ่มรวมกัน มีหนึ่งสามสี่หลัง อบต.บ้านร้อง งานลำปาง นะครับแนว รถไฟนะครับไปเมืองพะเยา นะครับเราอยู่อำเภองาวลำปาง สี่งาน งานละสักสามนาทีสามสี่สิบสองสองนาที ครับ ปรับแบบนะครับปรับแบบ เพื่อที่จะเทหัวเสา ครับใช้เวลา นาน ก็มี แหน่งปลิ้นนะครับ สี่งานนะครับสี่งานนี่งานแรก แบบปรับกระท่อม ก็ประมาณนี้นะครับฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ครับ ให้คนทำคลิป เป็นกำลังใจให้กัน สี่งานก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วครับเราจะอยู่กัน แถวนี้แหละแถวอำเภองาวลำปาง ระดับปิ้น งานแรก เสร็จแล้วนะครับเบอร์สิบเอ็ดเสร็จแล้ว ตามมาระดับปลิ้นนะครับตามมาครับ นะครับงานที่สองนะครับ เป็นลายปริ้นนะครับ สามนาทีนะครับ ก็ชมวิว บรรยากาศ เช้าเพื่องานลำปางสี่งานนะครับ งานแรกเสร็จแล้ว ครับนี่ก็มาต่องานสอง winnit Channel ภูมิใจเสนอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจคนทำคลิป อาร์ บี หนึ่งสามสี่ งานที่สอง เราอยู่กันหลังเทศบาล อบต.บ้านร้องนะครับ อำเภองาวลำปาง ครับสักหนึ่งคลิป รวมๆกันนะครับวันนี้สี่งาน นี่นะครับ อยู่ เพิ่งอยู่เบื้องหลังนะครับความสำเร็จของโครงการ ช่างสเวช่างสำรวจ งานที่สองนะครับ ที่สอง ไปหลายปริ้นนะครับ ชมวิวไปด้วยนะครับ เช้า ครับส่วนมากก็เป็น เป็นเขาเป็นดอยนะครับ เมืองงาวลำปาง เราก็ลุยกันบนดอย ที่เป็นเขา ครับมีพื้นที่ราบประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งนะครับประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เป็นเขาหมดเลยเราก็มาลุยเขากัน ส่วนมากพื้นที่เป็น เป็นเขา อาร์ บี หนึ่งสามสี่นะครับเราอยู่งานที่สอง ต้องตัดเขาเป็นช่อง ครับเพื่อให้รถไฟผ่านแล้วก็ ชักกริดนะครับกันดินสไลด์ลงมา หาเสารถไฟก็ตามสเต็ปตามที่ แผนงานวางไว้นะครับประมาณนี้นะครับ งานที่สองนะครับเราไปเจองานที่สาม ครับ ก็เอาคลิปสั้นๆก็รวบรัด รวมกันเป็น คลิปยาวๆนะครับ มางานที่สามต่อ ครับ ตามมาครับ